大家好，我们来看土 部นะคะ 土 土ตัวนี้นะคะ แปลว่าดิน เธออู ถู 土 部แปลว่าดิน เราจะเขียนเป็นสั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย สั้น แล้วก็ยาว แล้วก็ลากลงมานะคะ ก็คือ ถู ที่แปลว่าดินนั่นเอง ถ้าเราจะสังเกตก็คือเหมือนอันเนี้ยก็คือแผ่นดินนั่นแหละ แล้วเราก็เหมือนปักต้นไม้ลงไปอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้คือหาเทคนิคการจำให้ตัวเองเนาะ หรือบางคนก็จะมองว่าอันนี้คือแบบเหมือนหลุมศพใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นแบบไม้กางเขนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนมองนะคะ อ่ะ ถัดมาเราจะมาดูกันคำแรกเลยค่ะ คือคำว่าจั่ว คำว่าจั่วแปลว่านั่งเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันคือการที่เหมือนเอาเดินนะคะ สองตัวเดินตัวน้อยๆ หรือคำว่าโฉงนะคะ มาบวกกับตัวถู แล้วกลายเป็นคำว่าจั่วที่แปลว่านั่ง ชืบแบบนี้นะคะ จั่วตัวนี้ก็เลยจะหมายถึงนั่ง คราวนี้เรามาดูคำแรกที่เขาพาเราไปรู้จักกัน ใครอ่านได้บ้าง จั่วเหลานะคะ เลออาวลาว เสียงสองเหลา จั่วเหลานะคะ คือการที่พูดถึงคนติดคุกนั่นเอง แล้วก็ถัดมานั่งรถค่ะ คำนี้เราเจอบ่อยมากเลย จั่วเชอหนีเจินเมื่อไหร่เนอะ เธอมายังไงหรอ อ๋อ 我坐车ฉันนั่งรถมา จั่วนะคะ มาบวกกับเชอ ตัวนี้ตรงตัวเลยนะ เชอตัวนี้นะคะ แปลว่ารถ จั่วเชอก็เลยหมายถึงการนั่งรถ ต่อมาจั่วฉวน อันนี้เราจะอ่านว่าฉวนนะคะ แปลว่าเรือ ก็คือการที่นั่งเรือเนาะ แบบถ้าบางคนอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ ก็จะต้องข้ามฝั่งธนฝั่งอะไรอย่างนั้นน่ะ มันก็จะมีการข้ามเรือเกิดขึ้นนะคะ ถัดมาคือคำว่าชี่ที่แปลว่าไป ตัวชี่ตัวนี้นะคะ มันเกิดจากการที่เราเอาเจ้าตัวนี้ <coughs> ตัวถูมาบวกกับตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าไอ้จะแง่งอันเนี้ยเนาะ ก็คือตัวซื้อเนี่ยค่ะ มันคือทางออกของถ้ำ เอามันมารวมกันปุ๊บ อันนี้เราไม่อ่านชู่นะคะ เราจะอ่านว่าชี่ ชี่ที่แปลว่าไปนะคะ มันคือการออกเสียงที่เป็นเอาตัววีเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ ชี่แปลว่าไป หรือถ้าเทียบภาษาอังกฤษก็คือคำว่า go นั่นแหละ 去年去年年แปลว่าปี去年แปลว่าไปปี ปีไปไม่ใช่นะคะ แปลว่าปีที่แล้ว去年แปลว่าปีที่แล้ว เขาพูดว่ายังไง เขาบอกว่าจื้อฉง去年至今至今他未回过家他未回过家อันนี้อาจจะต้องแบ่งอย่างละคำหมดเลยนะคะทุกคนมันจะเป็นลักษณะการแบ่งคำประมาณนี้เนาะจื้อฉงนะคะคำนี้แปลว่าตั้งแต่ หรือ นับแต่ เวลานั้น หรือนับตั้งแต่ นะคะมาบวกกับชี่เหนียนคือปีที่แล้วเนาะจื้อตรงนี้นะคะจะมีความหมายเท่ากับคำว่าเต้า ที่แปลว่าถึง จินตรงนี้มาจากอะไรนะคะจินตรงนี้ลากยาวมานี่เลยนะจินตรงนี้ค่ะมาจากจินเทียน จินเทียนที่หมายถึงวันนี้นั่นเอง จินเทียนแปลว่าวันนี้นะคะ ถ้าเรารู้อยู่แล้วเนาะก็คือเขาผู้ชายเว้ยตรงนี้นะคะ มันจะเท่ากับคำว่าปู้ที่แปลว่าไม่ นะคะหรือ not something หุยแปลว่ากลับ กั้วตัวนี้แปลว่าเคย เจียแปลว่าบ้าน นะคะอ่ะเราลองค่อยๆฝึกประมวลและแปลเองดูก่อน สต็อปไว้ได้นะคะแล้วก็ค่อยมาดูคำแปลประโยคนี้นะคะเราซื้อจะแปลประมาณนี้ว่านับตั้งแต่ ปีที่แล้ว จนถึง ปัจจุบัน เขาในที่นี้คือเขาผู้ชายเนาะ เขาผู้ชายเนี่ยนะยังไม่เคย กลับบ้าน นะคะก็คือไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยค่ะเราจะแปลประมาณนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึง วันเนี้ยนะหรือปัจจุบันเนี้ยเขาเนี่ยไม่เคยตรงตัวเลยไม่เป็นอันดับที่6ใช่ไหมคะแล้วก็เคยเป็นอันดับที่7กลับเป็นอันดับที่8แล้วก็เจียเป็นอันดับที่9อันนี้คือลักษณะการแปลนะคะคราวนี้เรามาดูอีกคำหนึ่งคำนี้นะคะนอกจากคำว่าตาย ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าตายคือคำว่าสื่อ ที่มันจะเพี้ยนเสียงมาจากซื่อที่ทำไมคนจีนถึงไม่ชอบเลข4ใช่ไหมคะเพราะว่าคำว่าสื่อตรงเนี้ย มันแปลว่าตาย แต่ว่าคราวนี้มันจะมีคำแล้วเรียกคำสุภาพแล้วกันเนาะ คำสุภาพเนี่ยค่ะเราจะเรียกกันว่าชี่ชื่อ ชี่ชื่อนะคะจะหมายถึงการที่เราพูดถึงว่าถึงแก่กรรม หรือว่าตาย หรือถ้าแปลตรงตัวนะทุกคนแปลตรงตัวนะชี่มันแปลว่าไป ชื่อตรงนี้มาจากอะไรมาจากคำว่าชื่อเจียค่ะชื่อเจียแปลว่าโลก world อะค่ะ ชื่อเจีย ตัวเนี้ยแปลว่าโลกหรือว่า world ความหมายก็คือจากโลกใบนี้ไปแล้ว นะคะความหมายก็คือจากโลกนี้ไปแล้ว 去世ก็คือจากโลกนี้ไปแล้ว ก็เท่ากับ ตาย อันนี้คือความหมาย 他去世了大家都很悲痛นะคะคำว่า悲痛คืออะไร 悲痛นะคะเราจะแปลว่าเศร้าเสียใจ โศกเศร้า แล้วก็เสียใจ他去世了大家都很悲痛悲เสียงหนึ่ง นะคะ大家大家คือ everyone หรือแปลว่าทุกคน โตแปลว่าล้วนแต่ เหินแปลว่ามากเปยท่งแปลว่าการเสียใจนะคะ เลอแปลว่าแล้ว เขาถึงแก่กรรม แล้ว หรือ เขาจาก โลกใบนี้ไปแล้ว แล้วไงต่อ ทุกคน ล้วนแต่ โศก เศร้า เสียใจ อย่างไงด้วยมันมีคำว่ามากใช่ปะ อย่างมาก ก็คือเหมือนทุกคนก็เสียใจกับการจากไปของเขานั่นเองนะคะ อันนี้หมวด 土 部 มีอีกนะคะหมวด 土 部ยังไม่จบต่อมาคือหมวดคำว่าตี้ ตี้ตัวนี้ เรามาดูการแบ่งคำมันคือการที่เราเอาตัวถูนะคะถูในที่นี้กลายมาเป็นอักษรข้างพอเป็นอักษรข้างปุ๊บให้ทุกคนเอียงหางมันหน่อยนะ แล้วมาบวกกับคำว่าเย่เย่ตัวนี้แปลว่าอะไรใครจำได้บ้างแปลว่าก็ใช่ไหมคะแล้วก็รวมกันเป็นคำว่า ตี้หรือเตอะก็ได้แล้วแต่การออกเสียงของแต่ละคนเลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันแปลว่าตี้นะทุกคนกรณีที่มันแปลว่าตี้เนี่ยมันจะมีความหมายนะมันจะแปลว่าพื้นดินนะคะหรือที่ดินหรือ ภูมิภาค แต่ถ้าเติมมีความหมายเนาะเป็นความเขาเรียกอะไรนะการเอามาเชื่อมคำเฉยๆนะคะอ่ะเรามาดูคำแรกกันคือคำว่าถูตี้ถูตี้ตรงตัวเลยค่ะที่ดินต่อมาคำนี้ไม่มีพินอิน ถู ตี้แล้วก็กงนะคะกงในที่นี้ก็คืออากงนะคะถูตี้กงอ่านตรงตัวเลยถูตี้กงนะคะหรือเราจะหมายถึงอากง คือใครอากงในที่นี้ไม่ใช่อากงญาติที่เป็นของเราอะไรแบบนั้นนะแต่เราหมายถึงอากงที่ท่านอยู่ในตี่จู้อะค่ะเนี่ยบ้านเราจะเรียกกันว่าตี่จู้เนาะอันนี้คืออากงนะคะตี่จู้ เนี่ยค่ะคือองค์ท่านนะคะก็คือตี่จู้ท่านจะทำหน้าที่ คือบางคนจะเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถูตี้กงบางครั้งเนี่ยเราถึงต้องวางไว้ที่พื้นมันดูไม่ให้ความเคารพหรือเปล่าเปล่านะทุกคนคือองค์ท่านเนี่ยค่ะถูตี้กงเนี่ยคือท่านมีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินนะคะปกป้องผืนดินที่อยู่ในบริเวณนั้นที่เขาต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านต้องดูแลอารมณ์เหมือนเจ้าที่เจ้าทางในภาษาไทยแล้วกันเนาะแต่ถ้าของคนจีนเนี่ยค่ะเราจะเรียกกันว่าถูตี้กงก็คือดูพื้นที่ดูบริเวณดินผืนดินแถวนั้นที่เป็นเขตอาณาเขตที่เราต้องการให้ท่านปกป้องอารมณ์ประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือที่มาบางคนก็จะมีการยกระดับให้เขานะคะคือยกหมายถึงว่ายกแท่นให้ท่านอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเราจะเห็นว่าบางที่เขาก็จะวางตัวตี่จู้เนี่ยติดกับพื้นดินเลยอันนี้มันไม่ได้ผิดอะไรนะคะนี่แล้วแต่บ้านแล้วกันเนาะว่าเขา มีการที่อยากจะยกตัวแท่นขึ้นไหมหรือว่าวางที่พื้นอันนี้แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนได้เลยนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อคำว่าแผนที่บ้างคำว่าแผนที่นะคะภาษาจีนเราจะอ่านกันว่า ตี้ถู ตัวตี้ก่อน ไม่ติดกันนะชึบชึบชึบมารวมกับคำว่าถู ฟึบ ตี้ถูนะคะก็คือแผนที่หรือว่าแมปคราวนี้มีคำถามถ้าเราต้องการพูดว่า Google Map อ่ะเราจะพูดว่า Google Map เนี่ยค่ะภาษาจีนเราจะพูดยังไงเราจะพูดว่า Google ตี้ถูหรือว่าตี้ถู Google ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือเราจะพูดว่า Google นะคะแล้วตามด้วยคำว่าตี้ถูนะคะก็คือภาษาจีนยังคงที่จะขยายข้อมูลเอาชื่อขึ้นก่อนแล้วตามด้วยคำที่เราต้องการบอกว่าคืออะไร นะคะดังนั้นเราจะอ่านว่า Google ตี้ถูนะคะทุกคน ต่อมา ตี้จื่อตี้จื่อตัวนี้นะคะในภาษาอังกฤษจะตรงกับคำว่า address นะคะก็คือที่อยู่นั่นเอง อ่ะเรามาดูคำว่าที่อยู่กันอันนี้เราซื้อยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าการเขียนที่อยู่ของประเทศจีนเขามีการเขียนอย่างไร เราจะไล่แบบนี้ค่ะเฉิง เฉิงคืออำเภอ ชื่อคือเมือง ลู่คือถนน ห้าวคือเลขที่ แล้วตามด้วยชื่อสถานที่ อันนี้ก็คือชื่อสถานที่นะทุกคน ยาวนิดนึงนะ อันนี้ก็คือชื่อสถานที่ แล้วตบด้วยคำว่าโหยวเปียนโหยวเปียนคือรหัสไปรษณีย์ อันนี้นะคะคือลักษณะของการเขียนที่อยู่ของประเทศจีนเลยนะทุกคน เราจะไล่จากสิ่งที่มันใหญ่ที่สุดก่อน ซึ่งสิ่งที่มันใหญ่ที่สุดจริงๆแล้วมันต้องเป็นคำว่าจงกัวเนาะ แต่ว่าในกรณีเนี้ยเรารู้ว่ามันส่งที่ประเทศจีนดังนั้นเนี่ยเราสามารถตัดคำว่าจงกัวทิ้งได้ เรามาเริ่มกันที่เฉิงค่ะ เฉิงก็คืออำเภอนะคะ ก็คืออำเภอหรือว่ามณฑล ถ้าบ้านเราจะเรียกบ้านเราเรียกอำเภอ แต่ถ้าบ้านเขาจะเรียกว่ามณฑล มณฑลจะใหญ่กว่าเมืองนะคะ อย่างเช่นอันนี้เราจะบอกว่ามณฑลสานซีนะคะ มณฑลสานซี เมืองอะไรซีอานชื่อค่ะซีอานมีลูกน้ำด้วยก็คือเมืองซีอาน แล้วถนนอะไร ถนนชื่อว่าไท่ป๋ายเป่ยค่ะนะคะ ก็คือถนนที่มันอยู่ถนนไท่ป๋ายทางเหนือนั่นเองคำว่าเหนือคือคำว่าเป่ยตัวนี้จะแปลว่าเหนือทิศเหนือนั่นเอง แล้วตามด้วยบ้านเลขที่สลับกับของไทยหมดเลยเนาะของไทยจะไล่อะไรบ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอเมืองจังหวัดใช่ปะแต่ของเขาเนี่ยสลับหมดเลยค่ะ เอาสิ่งที่มันใหญ่สุดตั้งแล้วค่อยมาล่นเหลือสิ่งที่เล็กที่สุดพอคราวนี้ ชื่อสถานที่อะค่ะซีเป่ยต้าเฉวยซีจริงๆตรงนี้ต้องเป็นตัวใหญ่เนาะเพราะเป็นคำที่ขึ้นต้น ว่ามันเป็นชื่อสถานที่นะคะซีเป่ยต้าเฉวยก็คือต้าเฉวยคือมหาลัย North West University นะคะ เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ North West University นะคะ แล้วไงต่ออันนี้คือคำขยายเห็นป่ะมันมีวงเล็บไอ้คำขยายของเขาเนี่ยเป็นการบอกว่ามันคือส่วนไหนของมหาลัยเขาเลยบอกว่าให้คุณเนี่ยนะไปส่งที่กัวจี้เจียวยี่เสวียนกัวจี้เสวยเซิง เจ้าเซิงบ้านกงชื่ออ่ะเรามาไล่คำกัน เปลี่ยนสีบ้าง สีชมพูดีกว่า บ้านกงชื่อคือออฟฟิศ บ้านกงชื่อสีอ่อนไป บ้านกงชื่อคือออฟฟิศเจ้าเซิงคืออะไรเจ้าเซิงคือการสมัครค่ะสมัครรับนักศึกษานั่นเอง แล้วก็กัวจี้ก็คือระหว่างประเทศ นะคะแล้วก็เสวยเซิงคือนักเรียนก็ได้หรือนักศึกษาก็ได้ นักเรียนหรือนักศึกษาก็ได้ เสวยเย่นเสวยเย่นคำนี้แปลได้หลายความหมายมากเลยแปลว่าวิทยาลัย ก็ได้แปลว่าคณะก็ได้ แปลว่าอะไรได้อีกอะ เสวยเย่น อีกความหมายหนึ่งคือสถาบัน เจียวยี่เจียวยี่แปลว่าการศึกษาเจียวยี่คำนี้น่าสนใจมันมาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า education นะคะก็คือการศึกษา แล้วก็กัวจี้เหมือนเดิมค่ะกัวจี้คือระหว่างประเทศเนาะ <coughs> เราจะแปลโดยรวมแบบนี้เราจะแปลว่าออฟฟิศสมัคร นักศึกษาต่างชาติ ออฟฟิศสำนักงาน นะคะก็คือในส่วนของสถาบัน นักศึกษาต่างชาติอ่ะ มันจะแปลไงดีอ่ะ ภาษาไทยอ่ะ แปลโดยรวมได้ไหมขออนุญาตแปลโดยรวมนะคะประโยคนี้เราจะแปลประมาณแบบว่าสำนักงาน นะคะหรือศูนย์แล้วกันเนาะศูนย์ รับสมัคร นักศึกษา ต่างชาติ ถัดมานะคะเรามาดูคำว่าเฉิงกันบ้าง เฉิงในที่นี้นะคะเราจะเขียนในเรื่องของการที่เอาตัวถูเนี่ยมาทำเป็นอักษรข้างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาบวกกับคำว่าเฉิง เฉิงจริงๆตรงนี้มันมีความหมายนะมันแปลว่ากลายเป็น เฉพาะตัวเฉิงตัวเดียวนะทุกคนมันมีความหมายในตัวของมันเนาะมันแปลว่ากลายเป็นตัวนี้นะคะคราวนี้เรามาดูคำแรกกันคือคำว่าเฉิงชื่อเฉิงชื่อในที่นี้นะคะเราจะหมายถึงเมืองค่ะ เฉิงชื่อนะคะเราจะแปลว่าเมือง แล้วกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนนะคะเราจะอ่านกันว่าฉางเฉิงค่ะ แบบนี้ ฉาง บวกกับคำว่าเฉิงนะคะเรามาดูคำนี้กันหน่อยเนาะเมื่อกี้เราซื้อไม่ได้แยกคำนี้ให้ดูนะคะคำนี้มันมีสองความหมายทุกคนมันอ่านว่าฉาง กับมันอ่านว่าจาง ตุ้ยจางอะไรอย่างเงี้ยจางตรงเนี้ยมันจะหมายถึงการเติบโต หรือหมายถึงการโต เราจะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า grow ตัวนี้นะคะส่วนคำว่าฉางตรงนี้มันจะแปลว่ายาวจะตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า long ในกรณีนี้มันอ่านว่าฉางเพราะว่าอะไรกำแพงเมืองจีนมันมีลักษณะยาวถูกปะเมืองที่มันยาวๆก็เลยหมายถึงกำแพงเมืองจีนนะคะเวลาเราถามเราจะถามกันแบบนี้ค่ะ คำว่าเคยตรงนี้เราใช้คำว่ากัวเนาะเราจะเขียนแบบนี้你去过长城吗长城吗？你去过你去过长城吗นะคะ长城吗会有城มาแบบนี้ คำว่า去过去แปลว่าไปกัวแปลว่าเคย เราจะไม่แปลว่าไปเคยนะคะ ในกรณีเราจะแปลว่าเคยไปนะคะ เคยไปกำแพงเมืองจีนไหมไหมคือคำนี้เลยมาแปลว่าไหม ต่อมาเฉิงเฉียงคืออะไรนี่เลยค่ะ นี่นะคะเฉียง เฉียงมันคือกำแพงเหมือนกันทุกคน เฉิงเฉียงเราจะหมายถึงกำแพงเมือง คือที่มันจะต่างมันอันนี้แบบว่ามันจะต่างจากปักกิ่งนะทุกคนปักกิ่งมันแบบฉางเฉิงกำแพงเมืองจีนเนี่ยมันจะมีการตั้งอยู่บนภูเขาแล้วมันก็มีหลายป้อมมากๆเลยนะคะ 5-6 ป้อมที่มันจะเป็นแบบเชื่อมไปเมืองนู้นเมืองนี้อีกแต่ว่าเจ้าเฉิงเฉียงเนี่ยค่ะมันไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นมันคือแค่การล้อมรอบเมืองซีอานไว้นะคะแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะไปขี่ปั่นจักรยานในนี้ได้ด้วยนะ มันรู้สึกถ้าจำไม่ผิดชั่วโมงละประมาณ50หยวนเนี่ยเราจะปั่นจักรยานบนกำแพงนี้ได้เลยแล้วก็รอบเมืองเลยมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันรอบแบบกว้างเลยค่ะด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยซีอานเนาะก็คือเป็นเมืองหลวงนะก่อนที่เราจะย้ายไปที่ปักกิ่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นเมืองหลวงแรกสุดไม่ใช่แรกสุดดิ เก่าแก่สุดแล้วกันเนาะเก่าแก่ก่อนที่จะย้ายไปปักกิ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวเนี้ยด้วยความที่มันเหมือนอยุธยามันเริ่มเป็นเมืองอกแตกแล้วด้วยความที่โดนต่อสู้หนักหนักหนักมากแล้วมันไม่ไหวแล้วนะคะกษัตริย์บางท่านจำชื่อไม่ได้แล้วท่านก็เลยอพยพย้ายไปอยู่ที่ปักกิ่งนั่นเองอันนี้ก็คือที่มาของเฉิงเฉียงนะคะก็คือจริงๆแล้วมันก็มี reference เนาะถ้าเราดูดีๆมันคือ reference ในการที่ไปสร้างกำแพงเมืองจีนนั่นแหละนะคะคือการที่ใช้กำแพงเมืองตรงนี้ในการป้องเป็นป้องปราการแล้วกันป้อมปราการในการป้องกันศัตรูนะคะสูงมากเลยนะประมาณแบบ 2-3 เมตรอะคือเลยหัวเราไปเยอะเลยอะค่ะเหมือนในซีรีส์จีนหลายๆเรื่องพวกเราก็สามารถดูในซีรีส์จีนได้นะคะอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับหมวดนี้